สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับผม มา ช่วงนี้ก็ อยากเข้าฝั่งไหนก็เข้าครับถอดธงขึ้นด้านบนนะ เต็มแล้วป่ะ เต็มแล้วป่ะ ไปครับ ขับรถคือเก่าพี่น้อง โอ้ต่อแต้มมาแล้วครับ โอ้ดันเลยไหมใจร้อนใช่ปะ นี่ต่อแต้มมานะครับหลังจะไปวิ่งงานนะอู้เป็นไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองรถพี่ต้อมครับขึ้นบ่อนะครับมาดูกันว่าขึ้นเกียร์2ไหวไหมอันนี้เกียร์1นะเอา2นะ2แล้วนะ ทางวิ่งสบายๆครับ แตะคันเร่งนิดเดียวครับมาลุ้นกันว่า จะขึ้นไหวไหม ว่าจะลั่นไหม จะรอดหรือไม่รอดเนี่ยลองครับลองขึ้นเกียร์2ดูครับ สุดจัด ลองขึ้นเกียร์2ดูครับ โอ้ขึ้นได้สบายสบายเลยไหม ขึ้นได้สบายสบายเลยครับเกียร์2ครับ รถพี่ต้อมนี่แรงจริงๆว่ะ ฝึกหัดขับครับพี่น้อง เพื่อ อนาคตเราจะมีรถหกล้อแบบเขามั่งนะ เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ผมก็พอขับได้นะแต่ขับไม่เก่งครับ โอ้เมื่อกี้ขึ้นบ่อเกียร์2ไหม ได้แบบสบายๆเลย วันนี้พี่ต้อมก็ขับรถไถครับ ดูกองมาเลยทึกๆเลยครับงานนี้ไม่ทันครับก็เลย เฮียเขาเลยสั่งจัดกองครับเอ้า พี่เราคือได้ขับวะ เขาเลยได้สั่งกองไว้ครับแล้วค่อยเคลียร์ทีหลังว่างั้น ฝั่งนี้ก็เทได้ครับ เทได้ทั้งสองฝั่งเลยนะพี่น้องนะ อยากเข้าฝั่งไหนก็เข้าได้ เข้าได้ครับ เข้าได้ทั้งสองฝั่ง 10 20 30 37เที่ยวแล้วพี่น้อง37เที่ยวครับ เมื่อเช้านี้ก็เสียเวลาไปหลายชั่วโมงเหมือนกันครับ เนื่องจากว่า <laughs> มัวแต่เคลียร์หน้างานครับ โอ้สายไฟที่แบบ เราก็ขับไม่เก่งครับ พอขับได้ ขนาดเอาค่อยๆลงนะเนี่ย เฮ้ย ธงไปอะไรวะ ถอดธงถอดธงหาน้ำแม่ เอาอาร์มถอยไปถอยไปบักลาบักลาถอยถอยยาวๆข้างบนก็เอาได้นะพี่น้องนะใครมาเร็วก็ได้เสียบครับ มีให้เลือก2ช้อยนะหรือว่าจะ ขึ้นบนหรือว่าจะลงล่างครับ มาได้หมดครับผม นี่ที่แรกก็ผมโดนดันตูดตั้งหลายเที่ยวแล้วนะ จริงๆ อาจารย์ครับ เราต้องลงมาหาอาจารย์ชูบ้างเดี๋ยวอาจารย์ชูเหงา ใช่ไหมพี่น้อง รถพี่ต้อมขึ้นบ่อเกียร์2สบายสบายเลยครับ ทางวิ่งง่ายๆด้วยพี่ต้อมทำทางอย่างดีเลยอะ แจ๋ว คุณครับ นี่ครับอามน้อยไปแล้ว อามน้อยก็ขึ้นหาหัวหน้าโจโรยครับ ตามใจเลือกเลยขึ้นบนก็ได้ลงล่างก็ได้ครับ ได้หมด ถ้าจดจื้นนะ โอ้ จานชูไหม ใส่ซะ ล้นเลยนะลกแปะ จะโดนวางยาเจ้าของไหมเนี่ย ฮะ รอบนี้ต้องไปเกียร์หนึ่งนะพี่น้อง เกียร์สองไม่ได้หรอก ขี้โคลนล้นกระบะเลย เห็ดตายสิ สงสัยว่าจะโดนสนุกเจ้าเองเนี่ย <laughs> ดูครับล้นกระบะย้อยเมะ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 อยู่นะพี่น้อง บาดที่นี่ คอยสิตายบ่นี่ ขี้โคลนเต็มกระบะเลยครับ ไหวไหมนี่เกียร์หนึ่งครับ เราแบบว่าจะโดนวางสนุกเจ้าของครับ เรียบร้อยตูแตก นี่ครับ จะเลิกงานแล้วครับนี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ